กลับมาสู่ช่วงที่สองของ CTH News ข่าวภาคค่ำประจำวันครับ
ค่ะ
คุณแก้วครับสุดสัปดาห์นี้คุณแก้วมีโปรแกรมจะไปพักผ่อนหรือเที่ยวที่ไหนบ้างครับนี่
ก็คิดว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นวันสำคัญของเราในศาสนาพุทธด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะอยู่ที่ตัวเมืองของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าในจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าในโคราชของเราเนี่ยก็ยังมีการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ครับผม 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 ครับ ใช่ครับ
นะคะนั่นก็คือกิจกรรมในการแห่เทียนเข้าพรรษานั่นเองนะคะซึ่งถือได้ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยทางโคราชเนี่ยมีการเติบโตขึ้นในทุกๆปีนะคะคุณณรงค์แล้วก็ถือได้ว่ามีการบรรจุแล้วในการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับผม ครับผม ครับ
ว่าไม่แพ้ที่จังหวัดอุบลราชธานีเลยทีเดียว
เพราะว่าต้นเทียนพรรษาแต่ละต้นนี่สวยมาก
ใช่แล้ว
ทางวัดตั้งใจจัดทำกันมาแกะสลักกันมาได้สวยมากครับโดยวันนี้ครับเราจะมีความคืบหน้าของทางงานประเพณีแห่เทียนโคราชครับโดยวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาครับเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนร่วมชมเทียนพรรษาและเข้าวัดทำบุญในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษาปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับ นายสมพงษ์วิริยะจารุวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่างานแห่เทียนโคราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้จัดโดยเทศบาลนครนครราชสีมาร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมสืบสานประเพณีเข้าพรรษาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัด โดยมุ่งสร้างกิจกรรมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่จัดแสดงต่อสายตานักท่องเที่ยวทั่วโลกได้เห็นถึงความงดงามของมรดกทางวัฒนธรรมและการร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัด โดยเน้นพื้นที่สำหรับสร้างการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนครับทั้งจังหวัดรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงและนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติครับทั้งยังส่งผลต่อการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ที่ดีงามของจังหวัด โดยงานแห่เทียนเสริมบุญสร้างบารมีแห่เทียนโคราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครราชสีมาจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมชมความงดงามอลังการของต้นเทียนพรรษาที่บรรจงแกะสลักและลงถ่ายทอดเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งโดยฝีมือช่างศิลป์ชาวโคราชอย่างสวยงามครับ สำหรับปีนี้การประกวดต้นเทียนพรรษาประเภทต่างๆแบ่งออกเป็นสามประเภทครับคือประเภทก ขและค ทั้งยังพร้อมชมขบวนแห่ทางวัฒนธรรมโคราชที่แต่ละอำเภอจัดเตรียมเพื่อแสดงต่อหน้านักท่องเที่ยว ร่วมเสริมสร้างบุญสร้างบารมีกับกิจกรรมเก้าบุญทำบุญเก้าอย่างเพื่อความก้าวหน้าในชีวิต ก็ไม่ว่าจะเป็นการสักการะพระบรมสารีริกธาตุและเวียนเทียนเทเทียนพระประจำวันเกิดทำบุญพระประจำวันเกิด กราบไหว้พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของโคราชเก้าวัดปิดทององค์พระเสริมบุญสร้างบารมีเติมน้ำมันในตะเกียง ถวายสังฆทานและไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามโครงการในพระราชดำริครับโดยงานนี้ครับจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ณบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีครับผม
เดือนกรกฎาคมนี้นะครับทางจังหวัดนครราชสีมาเรานะครับจะมีกิจกรรมทางพุทธศาสนาที่สำคัญ นะครับวันหนึ่งคือวัน วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา หลายท่านพี่น้องชาวพุทธคงทราบดีนะครับว่า วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษามีความสำคัญอย่างไรนะครับผมในฐานะที่ ดูแลงานด้านศาสนาของจังหวัดนครราชสีมาอยากเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธทุกท่านไปร่วมทำบุญนะครับไปฟังเทศน์ฟังธรรมเข้าวัดเข้าวานะครับและช่วง ในตอนเย็นนะครับไปเวียน
ครับซึ่งหลายคนนั้นก็อาจจะไม่ได้ไปครบทั้งสามวันแต่ผมว่าไปสักวันหนึ่งก็ยังดีครับก็ยังได้ไปทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตด้วยกัน
ค่ะ ใช่แล้ว นะคะ ก็จะเห็นว่ากิจกรรมน่าสนใจเยอะแยะเลยนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเก้าบุญนะคะทำบุญเก้าอย่างหรือว่าจะเป็นการเทเทียนนะคะ
ครับผม
การทำบุญประจำวันเกิดนะคะแล้วก็ยังได้สามารถไปสักการะนะคะ
ครับผม
ไปไหว้พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของโคราชถึงเก้าวัดด้วยกันด้วยนะคะ
ครับผม รวมไปถึงอาหารอาหารอร่อยด้วยอาหารต่างๆอ่า
อ่าใช่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดนะคะกิจกรรมดีๆ ถ้าสมมติว่าเราผ่านไปช่วงของลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเนี่ยก็จะเห็นการเริ่มตั้งกิจกรรมแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะ
ครับผม เริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้ว มีบูธมีอะไรมาตั้งกันแล้ว
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรพลาดนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี แล้วก็รอบบริเวณนั้นนะคะก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้ค่ะ
ครับผม